โดยในภาคเช้านะครับ ณ บริเวณด้านหน้ารัตนบัลลังก์ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ได้มีการถ่ายทอดสดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ ผ่านทางสถานี ที บี เอ็น และระบบซูมออนไลน์ โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นนะครับก็ได้มีการถ่ายทอดเสียงนะครับพิธีบูชาข้าวพระของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อให้คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งเป็นเสียงที่ได้เปิดทบทวนนะครับ เพื่อความสงบความบริสุทธิ์ของใจนะครับ โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะครับ ก็มีการติดตามรับชมครับผ่านระบบออนไลน์อยู่ทางบ้าน ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับ ก็ได้พร้อมใจกันในการประกอบพิธีบูชาข้าวพระ จากนั้นนะครับในภาพที่คุณผู้ชมรับชมก็เป็นภาพของพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ ภาคบ่ายครับคุณผู้ชมเป็นการสัมมนาพิเศษกฐินธรรมชัยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โดยพระครูธรรมธรอารักษ์ญาณารกโข ผู้อำนวยการสำนักกัลยาณมิตรสากล
ฐินวัด
วัดพระธรรมกาย
ถึงจุกลกระดับ
โดยใจความสำคัญนะครับตอนหนึ่งนะครับที่ท่านได้พูดถึงเรื่องความสำคัญของกฐินธรรมชัยในปีนี้
เหมือนเหมือนคุย
โดยท่านได้พูดนะครับว่ากฐินของวัดพระธรรมกายนั้นต้องนึกถึงการเป็นประธานกฐิน
หลาน กฐินวัด
ของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูงผู้เป็นครูอาจารย์ของพวกเราทั้งหลาย
ฉะนั้นเองนะ แล้วปีนี้ ธรรมชัยจะทอดวันที่
ได้เห็นความสำคัญของบุญกฐิน
พฤศจิกายน สองห้า
และขอเป็นประธานกฐินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ทั้งสร้างคนสร้างทุกอย่าง
เมื่อท่านได้เป็นประธานกฐิน
คือกฐินที่อยากบอกให้พวกเรา
ดวงใจของท่านมีแต่เรื่องของการทำบุญทอดกฐินอยู่ตลอดเวลา
หล่อเลี้ยง
ไม่ว่าท่านจะไปคุยกับใครหรือใครมาคุยกับท่าน
เป็นหล่อเลี้ยง เกิดโครงการ ปัจจุบันสมาชิกในวัดประมาณห้าพันกว่าชีวิต
ท่านก็จะพูดถึงแต่เรื่องบุญกฐิน จนกฐินในปีนั้นสามารถไถ่ถอนนะครับพื้นที่
พระทั้งเณรทั้งโยม
สองพัน ไร่ได้
ที่นี่นะ
เพราะอะไรเพราะคุณยายอาจารย์ท่านเห็นถึงความสำคัญของบุญ
กว่าห้าพัน หล่อเลี้ยง และทุกๆโครงการที่ดำเนินการอยู่เนี่ย
ว่าบุญมีจริง ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิไหนย่อมต้องใช้บุญ
กฐินธรรมะเหมือนกงสี
ทำให้กฐินของคุณยายเป็นกฐินยกใจลูกหลานทุกคนตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา
ไอ้ที่เราเจอ
โดยในปีนี้ครับกฐินธรรมชัยก็จะเป็นปีแห่งการสร้างทุกสิ่ง
ปลอดภัย
ของวัดพระธรรมกายครับ
อาศัยบุญ
ปีนี้จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดพฤศจิกายน
ก็ต้องอยู่ใน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี้นะ
นะครับ
ใสๆ
โดยเฉพาะกฐินนะครับก็ถือได้ว่าเป็นช่วงของกาลทานนะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียว เป็นสิ่งที่สามารถขับเคลื่อนงานของพระพุทธศาสนาให้ดำเนินสืบต่อไปได้
สิ่ง อยากบอกให้พวกเรา
ซึ่งปัจจัยที่เป็นบริวารกฐินนี้เองครับก็จะเป็นการ
ที่
ทำนุบำรุงนะครับในการฟื้นฟูศีลธรรมโลก
ก็เป็น โครงการได้
จากนั้นครับคุณผู้ชมครับในช่วงปฏิบัติธรรมภาคบ่าย
กว่าชีวิต
โดยหลวงพ่อทัตตชีโวนะครับ
ทั้งเณร
ก็ได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในการนำปฏิบัติธรรมด้วย
มากกว่าห้า
ซึ่งในภาพคุณผู้ชมได้รับชมนะครับเป็นภาพของการทอดกฐินที่มีการสัมมนานะครับ
ก็ได้เอา
ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกก็ได้เข้ามาฟังกันผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย โดยหัวใจนะครับของการสัมมนาพิเศษในครั้งนี้นะครับ
ไปดู
ก็เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรครับ
แล้วก็
ชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมกันทอดกฐิน
นี่น่าดูทั้งนั้น
แล้วก็ส่วนภาคบ่ายนะครับหลวงพ่อทัตตาชีโวก็เมตตาเป็นประธานสงฆ์นะครับได้มีการเปิดเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโยนะครับจากนั้น ก็เป็นโอวาทเติมเต็มเรื่องความสำคัญของการสร้างบุญนะครับตั้งแต่บุญบูชาข้าวพระ หรือคุณครูไม่เล็กหลวงพ่อทัตตาชีโวก็ให้ความสำคัญเน้นย้ำถึงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะครับโดยท่านก็ได้เล่าเรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะนะครับอัครสาวกเบื้องซ้ายที่ได้มีการแสดงฤทธิ์นะครับต่อพระอินทร์ด้วยนะครับก็สามารถไปติดตามรับชมรับฟังย้อนหลังกันได้นะครับใน YouTube นะครับ